ครับของน้องเจนนะครับเกษตรเกษตรอ่านนเ,เราอยู่แถวเกษตรนะครับตอนนี้เวลาประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วครับเริ่มลงทะเบียนประมาณเที่ยงน,นะครับเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งได้ทันไหมเนี่ยทนันทันอยู่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับจุมจีไปส่งขึ้นรถไฟฟ้าครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่นั่นตอนนี้ถึงสยามแล้วครับ สถานีรถไฟฟ้าสยามนะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับตอนนี้เราอยู่แถวสยามเซ็นเตอร์สยามพารากอนะครับ สวัสดีครับน้องเจนเป็นอดีตสมาชิก BNK48 นะครับรุ่นที่หนึ่งซึ่งปัจจุบันจบการศึกษาหรือไม่ได้ต่อสัญญาแล้วนะครับวันนี้เป็นการจัดงานแฟนมีสครั้งแรกที่สยามดิสカเวอรี่นะครับโดยมีน้องปุเป้เป็นพิธีกรครับส่วนใครอยากทราบผลงานหรือรายละเอียดของน้องเจนสามารถเข้าไปดูได้ตั้งแต่นาทีที่15เป็นต้นไปครับ G Pro หับนะครับชั้น4สยามดิส c เวอรีตอนนี้ได้ของจุดฟูลเซ็นเรียบร้อยแล้วนะครับหนักมากแล้วก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะเข้าไปในงานนะครับตอนนี้ประมาณบ่ายโมงงานเริ่มบ่ายโมงครึ่งนะครับไปกันเลยนะครับ 比较囊困难一、啊、点，没常识。 Yeah. nya akan jadi และก็หวังว่าวันนี้จะจบวันอย่าง Happy แลก็ขอให้วันนี้ทุกคน Enjoy นะคะย Enjoy ปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยตัวปล่อยใจอย่าอย่าคิดอะไรจะเป็นสักวันหนึ่งที่บอกว่าคล้ายวันเกิดเพราะว่าปกติตอนก่อนหน้านี้เราก็จะบอกว่าเหมือนมีวันวันวันเกิดเราแต่ว่าอย่างอะไรกระเป๋าอะไรก็ขายอี๋ยวก็มีคอลเลคชั่นแบบมานะอุ้ยแต่ที่บอกสปอยล์ไปเนี่ย แล <hertz diversity S 2> <rim> ้วที่หวาน้อ๋อโอเคเล้าความแต่ชิ้ ความจริงเราไม่พูด เฉพาะคออ่ของผมีผมร่บอก้ครับตอนนี้อยู่ขั้นตอนนี้อยู่นะครับตอนนี้ก็เป็นน้องเจนแฟนไซั์กำลังเลือกรูปให้น้องเสร็จ ยังไม่ถึงคิวนะครับฟูลคอมฟีน่าจะประมาณ10บสิบคนใช่ไหมครับประมาณสิบคนนะครับสิบกว่าคนนะคือคชื่ออะไรนะครับชื่อเอ็มนะครับชื่อเอ็มนะครับชื่อชื่อเบียร์เบียร์ครับเบื่อ,อไปลงช่องลงอะไรมันเป็นช่องแบบดีลของเล่นอะไรแบบช่องบล็อกอะไรอย่างเงี้ย ใส่ถึงเขียวนะครับสำหรับ Pool Complete Collection นะครับจะได้แฟนไซส์สูดช็อตเซลฟี่วันช็อตเชกิโปสเตอร์ A2 นะครับรูปอะไรรูปเชกูใช่ไหมครับ อรอยรเ,เยสำหรับคนที่สั่งปูคอมพิวเซ็ตน,นะครับได้รับโปสเตอร์ A2 ก็เป็นโปสเตอร์ที่อยู่ในแกลเลอรี่นะครับได้เลยนะครับดโดยการสุ่มจับสลากเลือกภาพครับรูปนี้นะครับโปสเตอร์ใหญ่มากน,นะครับรูป ของแท้จะต้องมีขนนมสดนะครับนี่ครับขนนมสดอันนี้ก็ขนนมสดนะครับอันนี้ก็ขนนมสดของแท้ต้องมีขนนมสดนะครับแต่แต่อันนั้นไม่มีนะครับอันนี้ไม่มีนะครับของแท้เหมือนกันแต่ไม่มีครับแต่อันนี้นนคือผ่านการันตีโดยหมาน้องกินหมดแล้วโอเคครับอันก็ได้ ก็ถือรูปขึ้นรถไฟฟ้าไปเลยครับเขินมากแต่ก็ช่างเถอะก่อนที่จะนั่งรอรถกลับนะครับผมได้ไปทานข้าวที่คนครชัยแอนนะครับปรากฏว่ามีคนมาทักเรื่องถือรูปน้องเจนด้วยครับว่ามางานอะไรผมก็ตอบว่างานแฟนมมดครับส่วนคนนั้นเขาใส่เสื้อวันเกิดเชปฟางครับอ๋อวันนั้นตรงกับวันงานจับมือของเบียนเกรี เจนกุญจิรานัทวรรักษาหรือกุญจิรานัทอินทรสินเกิดเมื่อวันที่23มีนาคมปี2543จบการศึกษาจากโรงเรียนพระหาดไทยนนทบุรีและต่อที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพน้องเจนเป็นอดีตเมมเบอร์ Member B N K 4 8รุ่นที่1ซึ่งปัจจุบันจบการศึกษาหรือหมดสัญญาแล้วตั้งแต่ช่วง คันวาปี2,565วงในกรุ๊ป48นะครับมีระบบเซมบัสเซอก็คือคัดเมมเบอร์ Member จำนวนหนึ่งนะครับมาเป็นสมาชิกในเพลงหลักน้องเจนเริ่มต้นจากการเป็นอันเดร์เกิลในซิงเกิลที่1ไอตาก้านะครับต่อจากนั้นซิงเกิลที่2 โคอิสุรุฟัวจูนทูีิน้องเจนก็ยังคงเป็นนันเดอร์เกิลอยู่ครับแต่ว่าเข้ามาติดในเพลงรองนะครับหรือคขาพิมสองก็คือชื่อเพลงสเกิร์ตฮิลลริหรือพิวนะครับซึ่งมีเป็นยูนิต7คนจากนั้นซิงเกิลที่3โชนิจิหรือวันแรกน้องเจนติดเซมบัสสึครั้งแรกนะครับเป็นหนึ่งใน16เซมบัสึประจำเพลงนี้แล้วก็สามารถติด ทีม B3 ได้ด้วยครับจากนั้น First a l b u บั i v e r น้องเจนก็ยังคงติดเซมเบสเซออยู่นะครับจนกระทั่งซิงเกิลที่4 k i คิมิวะเมโลดีซึ่งเป็นซิงเกิลที่มีเริ่มมีรุ่น2เข้ามาแล้วครับน้องเจนก็ยังคงเป็นสมาชิกเซมเบสเซอในเพลงนี้เช่นเดียวกันในซิงเกิลที่4น้องเจนยังติดเพลงรองอีกเพลงนะครับชื่อเพลงเหมือนเส้นทางซึ่งเป็นเพลงที่ผมชอบมากครับ ในช่วงนี้ก็จะมีงานอื่นนะครับเช่นปรากฏตัวในภาพยนตร์ Girl ดอนค Cry นะครับซึ่งเป็นสารคดีเกี่ยวกับวง B.N.K. 4 8ซึ่งน้องเจนนี่ก็คือเป็นได้ได้ไดฉากมาสศจันนะครับก็คือฉากน้ำตาหยดซึ่งเป็นตำนานมาถึงทุกวันนี้นะครับแล้วนอกจากนั้นก็ยังได้เล่น MV ของอโอ๊ตปามโมดนะครับน่าจะเป็นคนแรกที่ได้เล่น MV เดี่ยวนะครับ ของโอ๊ประโมดในเพลงติดตลกจากนั้นซิงเกิล5 B.N.K. Festival น้องเจนก็หลุดจากการเป็นเซมบัสือนะครับกลับมาเป็นอัน e r เดอร์เกิลอีกครั้งในปี2019นะครับงาน General Election หรืองานเลือกตั้งครั้งที่1ของ B.N.K. p r o t e น้องเจนได้อันดับที่5ในการเลือกตั้งติดตำแหน่งคามิเซเว่นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากส่งผลให้ น้องเจนติดเซมบัสเสือในซิงเกิลที ok ่6 b e g i n n e r ครับจากนั้นอัลบั้มที่2นะครับจาปาจาน้องเจนก็ติดเซมบัสเสือนะครับแล้วก็เพงลงร้องบายบายในพลาสติกนะครับซึ่งอยู่ในอัลบั้มจาปาจาน้องเจนก็ติดเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเพลงนี้จะพิเศษก็คือเป็นเพลงโฆษณาสมาชิกหลักก็จะเป็นสมาชิกที่ติดเซมบัสเสือทั้งหมดนะครับแล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มค่ายมิเซเว่นนะครับ น้องเจนเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะครับเมื่อได้รับโอกาสแล้วก็มีแสงเข้ามาเนี่ยยิ่งทําให้ความสามารถเป็นที่ปรากฏได้ชัดนะครับซิงเกิลที่7น้องเจนติดเจบเสือในซิงเกิล77ดินแดนแสนวิเศษนะครับต่อด้วยได้เล่นซีรีส์นะครับ GDS นะครับวันเยีย365วันบ้านฉันบ้านเธอมีเพลงประกอบชื่อเพลงสายซับนะครับซึ่งเป็นเพลงที่ อยู่ในซิงเกิลที่8 h ไฮเทนชันครับส่วนเพลงหลักก็คือเพลงไฮเทนชันนี่แหละครับหลังจากนั้นเมื่องาน general election ครั้งที่2มาถึงน้องเจนก็คว้าชัยชนะนะครับได้ลำดับที่1ของการเลือกตั้งทำให้ได้รับสิทธิ์เป็นเซนเตอร์ในเพลงซิงเกิลที่9ซึ่งก็คือ Heavy Rotation ครับ ซึ่งในซิงเกิลที่9น้องเจนก็ได้พิสูจน์คำกล่าวที่ว่าไม่เหมาะสมนะครับโดยทําหน้าที่ได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ดีมากครับมาถึงอัลบั้มที่3วัลโลตะ p พีเพลซึ่งอัลบั้มนี้ได้มาจากการแข่งขันจังเก้นนะครับหรือแข่งขันเป่ายิงฉุบซึ่งน้องเจนไม่ได้นะครับแต่ว่าในอัลบั้มนี้ก็มีเพลงรองก็คือมามามิวซึ่งเป็นเพลงประกอบโฆษณาของมิวแลนนะครับน้องเจนเป็นเซนเตอร์ในซิงเกิลที่10 เพลงดีอะซึ่งเป็นซิงเกิลออริจินอลสองครั้งแรกของเพลงหลักนะครับน้องเจนก็ติดเช่นเคยนะครับแล้วก็เพงลงรองเพลงสุกิดะสุกิดะสุกิดะชอบเธอนะก็ติดเช่นกันครับต่อมาในซิงเกิลที่11บเอ็ดไซโยนารครอลซึ่งมีสมาชิกเซมบะสืมากที่สุดถึง32คนน้องเจนก็ร่วมเป็นสมาชิกเซมบะสืในซิงเกิลนี้ครับ และงาน General Election ครั้งที่3นะครับน้องเจนไม่ได้ลงเลือกตั้งนะครับเพราะว่าขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วทำให้ซิงเกิที่12ซึ่งเป็นซิงเกิเลือกตั้งไม่มีชื่อน้องเจนติดอยู่ใน s i n เกินั้นนะครับในเพลง Believer และก่อนที่รุ่นหนึ่งจะหมดสัญญานะครับก็จะได้มีอัลบั้มพิเศษออกมาชื่ออัลบัม้ม Jivaru Day ซึ่งมีเพลง Jivaru Day เป็นเพลงหลักแล้วก็เป็นเพลงประจำรุ่นหน,นะครับส่งท้ายครับ ซึ่งอัลบั้มนี้มีทั้งหมด3เพลงนะครับเพลงไพโอเนียซึ่งประมาณว่าผู้บุกเบิกนะครับแล้วก็เพลงซากุรโนะนารุดังซากุระตลอดไปประมาณเป็นเพลงเหมือนอำลารุ่นหนึ่งะครับที่ผ่านมายังมีผลงานอื่นๆอีกมากมายครับทั้งเป็นพิธีกรท่องเที่ยวญี่ปุน่นแล้วก็แคทเกมแล้วก็แข่งขันโปเกมอนการ์ดอะไรหลายๆอย่างนะครับซึ่งตอนนี้น้องแกรดแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่บีเแล้ว น้องเจนยังมีผลงานให้ติดตามอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโซโนแฟนตาซีเกมแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีแข่งการ์ดเกมโปเกมอนนะครับและซีรีส์ Homeroom 29ตัวประกันทางช่องทูนไอดนะครับฝากติดตามผลงานของน้องเจนด้วยนะครับรับรองว่ามีให้ชมอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆแน่ครับ คริสต์มาสที่ผ่านมาพี่จิบเบียร์อยากได้อะไรเป็นของขวัญคะถ้าเกิดไม่มีอะไรอยากได้เป็นพิเศษเดี๋ยวแซนตี้เจงคนนี้จะแวะไปหาในความฝันนะคะจิบเบียร์สางชอบกินกุ้งไหมคะเดี๋ยวเจนแกะให้แต่ว่าพี่กินเปลือกนะเสือเจนจะกินเนื้อเองถามบ้าง